ผมจะลองเข้าไปดูนะ ตุ้ม เฮ้ยทุกคนได้แล้ว เชี่ยโคตรไว สวัสดีด้วยนะครับผม CPU นะครับและวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำร้านนะครับผมสุ่ม unit นะครับของ map Toilet Tower Defense นะครับซึ่งด้วยโอกาสในวันนี้นะครับที่ผมเนี่ยไม่มี unit เลยสักตัวนะครับใครที่ได้ดูคลิปเกี่ยวกับการแจกสคริปต์ของผมนะครับเป็น Toilet Tower Defense เนี่ยก็จะเห็นว่าผมไม่มี unit เลยนะครับ ก็ผมจะมาสุ่มนะครับผม unit ในงบ0บาทนะครับ เพราะว่าทางร้านของผมนะครับ ชื่อว่าร้าน CPU Farm นะครับ มีการแจกโค้ดนะครับสุ่มเครดิตฟรีนะครับ ซึ่งจะมีตั้งแต่ 5 ถึง 10 เครดิตขึ้นไปนะครับ และถ้าใครสุ่มได้นะครับ ก็ยังไงมันการันตี 5 เครดิตแน่นอนครับผมสามารถเอา 5 เครดิตนั้นไปสุ่มได้นะครับ unit ในวันนี้ผมจะมาสุ่มนะครับ ก็เป็น Upgrade Titan นะครับ Cameraman นะครับ ซึ่งมันกล่องนั้น 5 บาทพอดีนะครับนั้นเดี๋ยวผมจะตัดไปที่เว็บของผมเลยนะครับผมไปดูกันเลย หลังจากเข้ามาในเว็บแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็สามารถนะครับ กดเลือกดูสินค้าตรงนี้หรือจะกดเข้าสู่ระบบเลยนะผมจะเข้าสู่ระบบเลยนะครับ แล้วก็ทำการผมไม่มี user ผมจะสมัครก่อนนะครับ ผมกดสมัครตรงนี้นะครับ ตั้งเขียนไปนะครับ ผมจะตั้งuser ว่าLucky for me แล้วกันนะ สมัครสมาชิกไปเลยนะครับ เรียบร้อยกดโอเคนะครับ เรียบร้อย never ไปก่อนละกันนะ เพราะว่าผมจำรหัสได้นะครับ เข้ามาเรียบร้อยนะครับ ก็มีหลายอย่างมีเพจให้ดูนะ ว่าตรงนี้มีสไลด์ขายดีเติมกล่องสุ่มนะครับ ราคาถูกและคุ้มสุด สไลด์ต่อมาเป็นฉลองเปิดเว็บใหม่แจกโค้ดรับเครดิตฟรี CPU นะครับนะครับ ก็สามารถกรอกได้แล้วก็รับเครดิตฟรีได้ มีหมวดหมู่อะไรบ้าง Blox Fruits Toilet Tower Defense All Star Tower Defense และ Anime Adventure อันนี้ตอนนี้ Anime Adventure ผมยังไม่ได้ add มานะ แต่ว่าตอนนี้ก็จะมีเป็นของสินค้า Blox Fruits Toilet Tower Defense All Star นะครับ All Star ก็จะมีเป็นกล่องสุ่ม ID การันตีตัว7ดาว แต่ว่าตอนนี้มันเป็นเกลือนะ มีเกลือนะ ไม่ได้หมายถึงว่าแบบการันตีเลยนะครับ20 บาทมีโอกาสเกลือ แต่ถ้าได้รหัสอะแต่ถ้าได้รหัสคือการันตี7ดาวเนี่ย ถ้าได้รหัสก็คือมีแบบโหคุ้มอะนะครับ กับ20 บาท เนี่ยดูดิ คุ้มมากนะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำการกดปิดไปก่อน มาเติมเงินกันนะครับ ตอนนี้มาดูตังค์ผม ตอนนี้ตังค์ผมมี0บาทนะครับ แต่ผมจะทำการกดเติมเงินตรงนี้นะครับ ใส่โค้ด อันนี้ก็มีซองเป้า สร้างซองเป้า กดวาง ยืนเติมเงินได้เลย นี่โอนผ่านธนาคาร มีเลขบัญชีนะครับ ผมโอนได้ตรงนะ แล้วก็กรอกโค้ดนะครับ ผมก็จะกรอกไปเลยนะครับว่า CPU กรอกตามผมได้เลยนะครับ CPU 3 ประโยคเท่านั้นนะครับ ดู 3 คำเท่านั้น CPU นะครับ กดใช้งานโค้ดเลยนะครับ รับรางวัลนะเลยผมก็กดโอเคไป เรียบร้อยครับผม กดดูโปรไฟล์เช็คจำนวนเงินก่อน มี 10 บาท แปลว่าผมโชคดีนะทุกคน แปลว่าผมโชคดี เพราะว่ามันมี2เลข 5 บาทถึง 10 บาท ถ้าไม่ได้ 10 บาทก็ได้ 5 บาท แต่ว่า 10 บาทเนี่ยโอกาสออกน้อยนะครับผมมันก็มีโอกาสสุ่มเนาะนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับผมจะเป้าหมายในวันนี้ของผมก็คือการสุ่มกล่องนะครับสำหรับ Toilet Tower Defense ตรงนี้ ซึ่ง มีหลายตัวนะครับ Upgrade Titan Cinemaman Godly นะครับผม 10 บาทแล้วนะ ถ้าสุ่มได้นี่คือโอ้โหกำไรเป็นแบบ ไอตัวนี้นี่ เป็นพันนะทุกคน ถ้า800ถึงพันส่วนเชฟนี่คุ้มมาก แต่แพงแต่สำหรับกล่องสุ่มอาจจะแพง แต่ว่าถ้าสุ่มได้ก็คือ คุ้มกว่าเดิมนะครับ เพราะนี่อันนี้โกงสุดในเกมตอนนี้ละนะครับ Spider TV เป็น Exclusive นะครับ 15 บาทนะก็กล่องสุ่มพวกนี้ก็ถ้าสุ่มได้คุ้มหมดเลยทุกอันอ่ะคุ้มหมดเลยถ้าใครสุ่มได้ แต่เนี้ย5 บาท แต่เนี้ยไอเนี้ยราคาขายมัน 50 บวกๆนะจะไม่ได้ แต่ว่าผมจะลองสุ่มด้วยงบ0 บาทนะเพราะว่าผมได้โค้ดมาผมจะลองสุ่มดูนะครับ จะสุ่มเลยนะทุกคนเอาเลยนะ เดี๋ยวผมลองเปิดไปเดิมได้1กล่องกันเลยนะทุกคนเผื่อมันจะได้1กล่องแรกเลยเหล่านี้นะครับ กดสั่งซื้อตอนนี้เลยนะครับมาดูกันนะทุกคน ตุ้ม ซื้อสินค้าสำเร็จโอเค เสียใจด้วยคุณไม่ได้รับรางวัลโอ้โหเจ็บมากเลยคำนี้ทุกคนนะ ตอนนี้ผมก็เลยอยู่5 บาทนะทุกคนซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการสุ่มเลยนะครับผม ก็1ชิ้นนะสั่งซื้อตอนนี้เลยนะครับครั้งนี้จะได้หรือไม่ได้ มาวัดกันนะครับผมสำหรับงบ0 บาทของผมนะจัดไป ซื้อเลย สำเร็จ ซื้อสินค้าสำเร็จนะครับก็กดโอเคไปเลยมาดูกัน เฮ้ยทุกคน ยินดีด้วยคุณได้รับรางวัลติดต่อรับที่เพจเลยเย้ผมได้แล้วครับทุกคน นี่คืองบ0 บาทนะครับซึ่งผมกรอกโค้ดและได้มานะครับทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาตไปติดต่อรับรางวัลที่เพจของ CPU Farm ก่อนนะครับทุกคนเรียบร้อยครับทุกคนหลังจากที่ผมเนี่ยทำการทักไปหาเพจ CPU Farm ว่าแบบขอติดต่อรับรางวัลแล้วผมก็แคปรูปไปนะครับว่าแบบได้รางวัลนะครับอะไรแบบนี้นะครับก็เขาก็จะให้ทำการส่งรหัสไปนะครับเพราะว่าเขาจะเอารหัสเราเนี่ยไปเทรดให้นะครับ ตอนนี้ผมก็เพิ่งเข้ามาในรหัสของผมนะครับก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับทุกคนก็แต่ผมจะลองกดดูตรง unit นะครับว่าจะเป็นยังไงนะ ซึ่งผมเนี่ยส่งรหัสให้เขาประมาณ2 นาทีนะครับแล้วเขาก็บอกว่าเปลี่ยนรหัสได้เลยครับเทรดเรียบร้อยแบบนี้นะครับผม ผมจะลองเข้าไปดูนะ ตุ้มเฮ้ยทุกคนได้แล้ว เชี่ยโคตรไว นึกว่ากูจะโดนเกียร์ซะละ โห โคตรโกงนะครับคืออันเนี้ยเป็นร้านตัวเองแต่ว่าไม่คิดว่าจะไวขนาดนี้นะครับหมายถึงว่าแบบการสุ่มได้โอกาสออกผมล็อกโอกาสค่อนข้างจะต่ำนะคือมันไม่เชิงต่ำอ่ะคือมันมีโอกาสได้กับไม่ได้อ่ะ คือแบบว่าโอกาสได้ค่อนข้างเยอะแต่โอกาสไม่ได้ก็พอประมาณนะครับผมแต่ก็ถือว่าออกง่ายพอสมควรนะครับผม โหโคตรดีนะครับทุกคนผมจะเอารหัสนี้แหละนะครับไม่เดี๋ยวผมจะเอา unit ตัวเนี้ย ไปผมจะเอาตัว unit ตัวนี้แหละนะครับ ไปอัดคลิปให้ทุกคนดูนะครับ ผมแบบ แจกสคริปต์แต่นี้น่าจะเอาลงมาเล่นได้ละในเกมนะครับผม ใครอยากจะแบบสุ่มตามแบบอยากจะแบบ สุ่มแบบผมเนี่ย สุ่มให้ได้แบบผมเนี่ยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เพจกับเว็บไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมแล้วก็เมนปักหมุดนะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมอย่าลืมกรอกโค้ดนะ CPU นะครับผมส่วนนี้ก็ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอให้โชคดีกับการสุ่มกับทุกคน